ช่วงนี้ครับเราพูดคุยกับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณธีระชัย ภูวนาถนรานุบาลตั้งข้อสังเกตนะครับว่าทำไมโครงการ แลนด์บริดจ์ ผิดฝาผิดตัวหรือเปล่าในช่วงเวลาเดียวกันที่รัฐบาลไทยก็โดยนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินก็กำลังเป็นเซลส์แมนไป pitch ให้คนมาลงทุนใน แลนด์บริดจ์ ที่ประเทศไทยกันอยู่นะครับในขณะที่บ้านเราเองก็มีข้อความมีบทความทางวิชาการออกมามากมายที่ก็ชวนคิดเหมือนกันว่าตกลงแล้วเนี่ยนี่เป็นการลงทุนที่จะคุ้มค่าหรือเปล่าผิดฝาผิดตัวหรือเปล่านะครับ อาจารย์ธีระชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ แลนด์บริดจ์ นะครับ ชุมพรกับ ที่ไหนนะฝั่งหนึ่งคือจังหวัดอะไรนะมัน
ระนองระนอง
ระนองกับชุมพรอ่าวไทยกับอันดามันนะครับอาจารย์ครับหลายๆคนอาจจะยังคิดว่าเอ๊ะมันจะเป็นการเหมือนกับขุดคลองทอดกระเหมือนสุเอซหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะก็คือมีท่าเรือสองฝั่งมีที่ชุมพรกับระนองแล้วก็มี infrastructure คือถนนกับทางรถไฟเนี่ยเชื่อมระหว่างสองจังหวัดด้วยนี่นะฮะอาจารย์โครงการนี้นะครับอาจารย์ทำไมถึงตั้งข้อสังเกตว่าผิดฝาผิดตัวครับอาจารย์
จริงๆตั้งชื่อให้มันดูตื่นเต้นนะฮะ ตั้งชื่อเนี่ยเพื่อที่จะพยายามสื่อว่า ข้อมูลที่เอาไปท่านนายกเอาไปใช้ในการทำ marketing เนี่ยนะฮะ
อืม
ถ้าหยิบไปเนี่ยทุกข้อมูลเท่าที่มีตามที่ทาง สำนักงานนโยบายขนส่งเขาทำขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันยังผิดอยู่มันยังไม่ครบอ่ะมันยังไม่ครบเครื่องนะฮะก็เลยอาจจะตั้งชื่อหัวข้อไว้รุนแรงไปหน่อยแต่ว่าเริ่มต้นอย่างนี้ครับคือเดิมนั้นเนี่ยนะครับมีข้อเสนอที่จะทำคลองไทย นะฮะแล้วก็เถียงกันมา <laughs> เพราะจะเป็นร้อยปีแล้วมั้งนะ ปัญหาของคลองไทยนี่คือมันจะเป็นจุดเปลี่ยนดุลอำนาจทางทะเลเนี่ย
อืม
ครั้งใหญ่เลย
อืม
นะฮะมันเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่า ไอ้จีนเนี่ยนะฮะซึ่งเดิมเนี่ยนะครับ การที่จะ เรียกว่าสมมุติว่าเกิดจะเคลื่อนย้ายเรือนี่นะครับ แล่นเรือเนี่ยจากชายฝั่งทะเลตะวันออกของจีนเนี่ย แล้วจะไปทางมหาสมุทรอินเดียเนี่ยเดิมนั้นเนี่ยจะต้องผ่าน ไอ้ช่องแคบมาลากา
อืม
หรือช่องแคบเนี่ยในอินโดนีเซียช่องใดช่องหนึ่ง
อืม
ไม่งั้นก็ต้องอ้อมออสเตรเลียเรียกอ้อมโลกไปเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถูกบล็อกได้ที่ช่องแต่ละช่องแคบนะฮะ
อืม
ก็เลย มันจะมีข้อกังวลและข้อถกเถียงกันว่าถ้าเกิดมันมีคลองไทยขึ้นมาตรงนี้เนี่ย มันกลายเป็นว่ามันเปิดช่องเป็นประตูใหม่ แล้วประตูใหม่เนี่ยถ้าเกิดเปิดไปแล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะเกิด เรียกว่าผมเองวิเคราะห์เองนะว่ามันก็จะทำให้เป็นการแข่งแย่งกันในระหว่างสองมหาอำนาจนะ
อืม
มหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกไม่ว่าจะในขณะใดเนี่ยกับอันดับสองเนี่ยเพื่อที่จะคุมไอ้ตัวช่องแคบอันนี้นะฮะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนเนี้ยก็เลยผมคิดว่าอาจจะเป็นส่วนเหตุผลหนึ่งที่คลองไทยมันไม่ได้เกิด นี่เวลานี้มันออกมาแล้วมันออกมาเป็นแลนด์บริดจ์เมื่อกี้คุณ วารินจะ ถาม
ด้วยความที่อาจารย์บอกว่าคุยกันมาเป็นร้อยกว่าปีเนี่ยนะครับมันก็มีด้วยว่าแบบสิงคโปร์เป็นคนห้ามไม่ให้เกิดคลองนี้หรือเปล่าเพราะเขาจะสูญเสียรายได้หรือรวมไปถึงบางทีก็ไปไกลถึงเรื่องกับโอ้ประเทศไทยขวานจะถูกหั่นเราจะเสียดินแดนไปเลยถ้าเกิดมองในเรื่องของเชิงแบบ มองกับปมเรื่องของความขัดแย้งทางศาสนาในชายแดนภาคใต้ด้วยอะไรแบบนี้นะครับมันมีประเด็นแบบนั้นในเรื่องของคลองที่มันไม่เกิดขึ้นด้วยเหมือนกันเท่าที่เราได้คุยกันมาในอดีตอาจารย์
ถูกต้องถูกต้องแล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันยังมีข้อมูลเนี่ยผมอ่านใน เหมือนกับเอกสารประวัติศาสตร์เนี่ยแต่ว่ามันไม่มีใครยืนยันว่าสมัย อังกฤษเนี่ยนะครับเมืองอำนาจอยู่แถวนี้เนี่ยมี เหมือนกับข้อตกลงกับไทย นะฮะว่าจะไม่ขุด เนี่ยเว้นแต่ทางอังกฤษก็จะเห็นชอบด้วยอันนี้ผมเองไม่สามารถยืนยันเพราะ ที่คุณวารินพูดเนี่ยถูกต้องแล้วว่ามันมี อะไรฮะประเด็นข้อถกเถียงกันเนี่ยนะครับหลายเรื่องหลายชั้นมากนะจนกระทั่งในที่สุดเวลานี้เราเปลี่ยนมาเป็นแลนด์บริดจ์
ครับ
นี่แลนด์บริดจ์อันนี้เนี่ยนะฮะเวลานี้เนี่ยปรากฏว่าข้อศึกษาของทางสนขนะฮะสำนักนโยบายขนส่งเนี่ย เขาไปเน้นผลประโยชน์เนี่ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยปริมาณธุรกิจที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจากการที่เอาเรือมาฝั่งนี้แล้วก็เอาเรือมาฝั่งนี้แล้วก็ขนไอ้ตัวคอนเทนเนอร์เนี่ยระหว่างกันนะ พอทำอย่างนั้นแล้วเนี่ยปรากฏว่า ไอ้รายได้หลักของเขาเนี่ยมันมาจากตรงนี้มันมาจากตรงนี้ที่เราเรียกว่า transshipment
อืม
คือเอาเรือเข้ามาฝั่งหนึ่งแล้วก็เอาเรือเข้าไปฝั่งหนึ่งแล้วขนคอนเทนเนอร์วิ่งไปวิ่งมาระหว่างกันเนี่ยแต่มันก็ มีคนตั้งคำถามครับว่า ไอ้ตรงนี้มันจะประหยัดเวลาเท่าไหร่กันนะฮะ
อืม
ถ้าประหยัดเวลาได้น้อยวันเนี่ยมันก็ไม่คุ้มที่จะ เรียกว่าอ้อม ที่จะมาผ่านตรงนี้แทนที่จะไปอ้อมไอ้ช่องแคบมาลากา พวก ทางเดินเรือเขาก็บอกมันต้องประหยัดเวลาเนี่ย14 วันขึ้นไปนะฮะมันถึงจะคุ้มนะฮะ
อืม
แต่ ข้อศึกษารู้สึกว่าจะระบุว่ามันจะประหยัดเวลาประมาณ4 วัน
โอ้ไม่พอ
ไม่พอ แต่มีอาจารย์ที่เขาออกมาแล้วถกเถียงเขาบอกจริงๆแล้วประหยัดอะไรแค่2 วัน ทีนี้ประหยัดกี่วันก็ตามเนี่ยมันยังมีปัญหาอีกประการหนึ่งคือว่าเวลาเรือเนี่ยเข้ามาทางนี้นะฮะแล้วก็จะ
อืม
ยกคอนเทนเนอร์จะไปหาเรืออีกครั้งมันต้องยกขึ้นยกลงเนี่ย4 ครั้ง
อืม
ยกขึ้นจากเรือนะฮะแล้วก็ ยกขึ้นไปบน รถไฟแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับวิ่งรถไฟไปแล้วก็ต้องยกลงจากรถไฟแล้วไปยกขึ้นเรืออีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วเนี่ยมันใช้เวลา
อืม
แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะฮะมีคนคำนวณว่าคือสมมุติว่ารถไฟ ขบวนหนึ่งเนี่ยมันบรรทุกได้สัก500ตู้
อืม
เรือขนาดกลางเนี่ยมัน บรรทุกได้ประมาณสัก10,000 ตู้มันเรียกว่ากว่าจะขนหนึ่งลำเนี่ยนะฮะ20 เที่ยว
อืม
นะแล้วมันก็ต้องมีคอนเทนเนอร์สองฝั่งเนี่ยเรียกว่า หมุนไปหมุนกันมามันถึงจะคุ้มสำหรับค่ารถไฟ
ซึ่งก็ต้องดูอีกว่ามันเหมาะสมกับสินค้าประเภทไหนถูกไหมครับแล้วก็สมมุติเกิดผมเราเป็นคนอยากจะได้สินค้าเราก็ไม่อยากจะให้สินค้าเราถูกยกไปยกมาหลายๆครั้งหรือเรื่องประกันอีกเดี๋ยวถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีกเพราะอยู่บนดินเนี่ยมันก็ถูกจู่โจมได้ง่ายถ้าเกิดมีประเด็นอะไรขึ้นมามีความขัดแย้งอะไรขึ้นมาถูกไหมฮะอาจารย์คอสมันก็ซ่อนอยู่ในสิ่งเหล่านี้ด้วยเหมือนกันนะครับประกันอีกล่ะ
ถูกต้องแล้วมันยังมีสมมติว่าเกิดขโมยถูกขโมยนะ
นั่นไงฮะ
หรือปรากฏว่าเกิด error
อืม
ไปแล้วเนี่ยนะฮะเรือของที่ควรจะขึ้นเรือลำนี้มันไปอีกลำหนึ่งนะฮะ
อืม
โอกาสมัน error มันไม่เหมือนกับอยู่ในเรือลำเดียวแล้ววิ่งไปตลอดนะ
จบใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันถึงได้มีข้อถกเถียงเวลานี้ค่อนข้างจะมาก
อืม
แล้วก็จะมีทั้งสองฝ่ายเลยนะฝ่ายที่บอกว่าคุ้มนะดูตัวเลขตามนี้แล้วคุ้มและอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยซึ่งเวลานี้รู้สึกจะเหมือนกับนำโดยคุณสิริกัญญาเนี่ย
ครับ
ตั้งคำถามโดยหยิบยกเอาไอ้ข้อศึกษาเนี่ยในประเด็นเทคนิคเนี่ยนะฮะมาคำถามที่หนึ่งคำถามที่
อืม
แล้วคำถามพวกนี้ผมดูแล้วเนี่ยค่อนข้างจะตอบยากเพราะว่าในการศึกษาเขาอาจจะทำแบบเร็ว
อืม
นะโดยที่ไม่ได้ลงในรายละเอียดเลย ก็เลยกลายเป็นผมดูแล้วเวลาเนี่ยถ้าเกิด เราไม่คิดใหม่ นะไม่คิดให้มันรอบคอบไม่คิดให้มันออกมาแล้วเป็นลักษณะที่กว้างขึ้นเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าคนก็จะทิ้งไพ่ใบนี้ไปแล้วก็บอกว่าอันนี้มันไม่คุ้มละนะ แต่ที่ผมเองเลยชวนเขียนบทความใน Facebook เนี่ยนะฮะหลายบทความเลยและพยายามจะชวนคิดว่า แทนที่จะมองนะครับว่าไอ้ตัว แลนด์บริดจ์ของไทยเนี่ย มันจะ แย่งธุรกิจมาจากสิงคโปร์ แย่งธุรกิจมาจากไอ้ ช่องแคบมะละกาเนี่ยได้มากแค่ไหนเนี่ยนะฮะ แล้วมันก็จะเกิดการถกเถียงว่าจริงๆแยกได้ไม่มากหรอกอะไรเนี่ย ถ้าเรามองอย่างนี้ว่าเราแย่งธุรกิจเนี่ยจากธุรกิจที่ปัจจุบันเนี่ยนะฮะส่งอ้อมช่องแคบมะละกา ไปทาง ด้านฝั่งตะวันออกของจีนแล้วส่งกลับเข้ามาทางฝั่งตะวันตกตรงนี้เข้าท่ากว่าเพราะอย่างนี้ครับคือเราต้องคำนึงว่าจีนนั้นเนี่ยตะวันตกกับตะวันออกเนี่ย ตะวันตกในเวลานี้เนี่ยเขาก็มีกิจกรรมอยู่ นะกิจกรรมในการ ใช้จ่ายนะครับ คอนซูมนะครับแล้วกิจกรรมในการผลิตอุตสาหกรรมอะไรมันก็มีกิจกรรมในการ ผลิตพวกไอ้สินค้าเกษตรดอกไม้อะไรมีตรงนี้มีอยู่เยอะแล้วรัฐบาลจีนเนี่ยเขามีนโยบายต้องการจะทำให้ภาคตะวันตกนี้มีความเจริญเพิ่มขึ้นเพราะเวลานี้มันต่างกันมากตะวันตกกับตะวันออกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตั้งหลักอย่างนี้ชัดๆเนี่ยนะเราก็จะต้องมองว่า เรือนะฮะที่ ขนส่งเนี่ยนะฮะระหว่างจีน กับอินเดีย คือเอเชียใต้คือจีนกับ บังกลาเทศปากีสถานอินเดียอะไรพวกนี้นะฮะ จีนกับตะวันออกกลาง นะฮะจีนกับแอฟริกาแล้วไม่ใช่แอฟริกา เฉพาะด้านใดด้านหนึ่งแอฟริกาทั้งทวีปเลยเนี่ยนะฮะแล้วรวมทั้งอเมริกาใต้เนี่ยฝั่งตะวันออกทั้งฝั่งเลยเนี่ย เวลาส่งไปที่จีนเนี่ยนะฮะมันมากันทางเดียวหมดเลยคือวิ่งมาปัจจุบันนี้นะวิ่งมาแล้วก็มาที่ช่องแคบมาลากา
อืม
แล้ว มันก็จะวนขึ้นไปอย่างที่ผมบอกว่าเมื่อกี้วนขึ้นไปที่เซี่ยงไฮ้
อืม
ทีนี้ถ้าเราบอกว่าเอาหลักนะฮะเรา ไม่มอง อะไรมากหรอกเราต้องการส่วนแบ่งนะฮะเวลานี้เนี่ยนะฮะถ้าเราบอกว่าสินค้าที่ ส่งเข้าไปในจีนผ่านเซี่ยงไฮ้สมมุติว่าสักประมาณ1 ใน 3มันไปตะวันตกนะหรือสินค้าที่ออกจากจีนเนี่ยนะฮะ ประมาณ1 ใน 3หรือ1 ใน 4หรือ1 ใน 5เนี่ยนะฮะมันมาจากทางตะวันตกเนี่ยนะฮะ แค่นี้เนี่ยนะฮะเราก็จะบอกเลยว่าไอ้สินค้าส่วนนี้เท่านี้นะฮะ เวลานี้เนี่ยแทนที่มันจะวิ่ง จาก อเมริกาใต้ จากแอฟริกา จากตะวันออกกลางแล้วจากเอเชียใต้แล้วต้องอ้อมช่องแคบมาลากาไปเซี่ยงไฮ้แล้วก็ส่งกลับเข้ามาที่จีนตะวันตกเนี่ยทำไมเราไม่ให้เขามาขึ้นที่ระนอง
อืม
พอวิ่งมาแล้วมาขึ้นที่ระนองเนี่ยนะฮะแล้วเราก็ทำให้มันมีรถไฟความเร็วสูงเนี่ยนะฮะวิ่งจากระนองเนี่ยขึ้นไปทางเหนือทางจีนเลย
อืมอืม
แนวนี้เนี่ยนะฮะชนะเด็ดขาดเพราะ
อืม
ว่ากรณีเดิมนั้นเนี่ยมันวิ่งเป็นสามเหลี่ยม
อืม
กรณีของเราเนี่ยมันวิ่งมันเป็นด้านเดียวของสามเหลี่ยมกรณีเดิมมันวิ่งเป็นสองด้านของสามเหลี่ยมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม
ในแง่ระยะทางในแง่ระยะเวลาการสิ้นเปลืองไอ้ ค่าน้ำมันพลังงานอะไรเนี่ยไอ้ตรงนี้มันชนะอยู่แล้ว นะ
make sense กว่าเยอะเลยครับอืม
ไม่ใช่หรือแล้วที่สองเนี่ยนะฮะเรา
อืม
ต้องไม่ลืมว่าจีนเนี่ยมีการสั่งซื้อสินค้าประเภท โภคภัณฑ์ประเภทแร่ธาตุเนี่ยนะฮะ เยอะเลยแล้วผมลองเช็คดูแล้วเนี่ยซื้อทั้งจากอินเดียนะฮะซื้อทั้งจากปากีสถานซื้อจากแอฟริกาเนี่ยหลายประเทศแล้วซื้อจาก อเมริกาใต้เนี่ยก็หลายประเทศไม่ว่าจะเป็นบราซิลอาร์เจนตินาอะไร อันนี้คือนะฮะเป็นแร่ธาตุเนี่ยที่เวลาเขาส่งเข้ามาเนี่ยมันจะส่งมาในลักษณะที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกเทกองคือ break bulk นะฮะ
อืม อืมอืม
คือเป็นเรือที่มาแล้วเนี่ยนะฮะไม่ใช่เป็นตู้นะฮะเทแล้วก็ใส่ลงไปในลำเรือเนี่ยแล้วมาพอมาถึงก็ต้องตักขึ้น
อืม
ทีนี้ไอ้เรือแบบนี้เนี่ยนะฮะเดิมนี่ก็เหมือนกันเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะมาจากที่ไหนเนี่ยทางฝั่งตะวันตกเนี่ยมันจะต้องอ้อม ช่องแคบมาลากาแล้วก็ไปที่เซี่ยงไฮ้แล้วก็ไปตักขึ้นพอไปตักขึ้นมาแล้วเนี่ยนะฮะก็เอาเข้าโรงงานถลุง
อืม
ที่แถวภาคตะวันออกจะเป็นเซี่ยงไฮ้หรือจะเป็นกวางเจาอะไรเนี่ยนะฮะแล้วถลุงออกมาเนี่ยเป็นแท่ง ออกมาเป็นแผ่นออกมาเป็นเส้นอะไรเนี่ยนะพร้อมใช้แล้วถึงจะส่งไปให้กับลูกค้า เราก็ขอแชร์เฉพาะส่วนที่เอามาใช้เนี่ยทางฝั่งตะวันตกเนี่ยนะฮะเรือพวกนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปถึงเซี่ยงไฮ้หรอกมาที่ระนองแล้วก็ตักขึ้นที่ระนองแล้วเราก็ให้เราก็บอกรัฐบาลว่ารัฐบาลก็ไปชวน พวกเอกชนต่างชาติเนี่ยนะฮะที่เขามีความชำนาญเนี่ย ในการถลุง ที่จะถลุงจากก้อนจากผงนะฮะแล้วก็ถลุงให้ขึ้นมาเนี่ยเป็นลักษณะที่พร้อมใช้สำเร็จรูปแล้วก็ค่อยขึ้นรถไฟเนี่ยนะครับในลักษณะที่สำเร็จรูปแล้วเนี่ยนะฮะวิ่งขึ้นไปในที่จีนแต่นี่ตรงนี้เราก็จะได้ประโยชน์ด้วยเพราะว่าบางอย่างอย่างเงี้ยอย่างสมมติอย่างเหล็กอย่างเงี้ยถ้าเราทำออกมาเป็นแผ่น ในเมืองไทยได้เอาเราไปปั๊มขึ้นรูปเป็นรถยนต์ เนี่ยส่วนประกอบรถยนต์ในเมืองไทยได้เลย ส่วนประกอบทำตู้เย็นทำอะไรมันกลายเป็นว่าเราสามารถจะเอาตรงนี้มาเป็นผลพลอยได้ได้ด้วยแล้วไม่ใช่เฉพาะในไทยนะไม่ใช่เฉพาะในไทยยังเฉลียงไปเวียดนามยังเฉลียงลงไปที่
ลดต้นทุน อืม อืม
เขมรนะฮะเนี่ยได้ด้วยเลยตรงนี้มันจะกลายเป็นว่ามันได้ทั้งการย่นระยะเวลาย่นระยะทางเนี่ยสำหรับการขนส่งจากฝั่งตะวันตกเนี่ยนะฮะ
อืม อืม อืม
ขึ้นไปที่จีนฝั่งตะวันตกจีนทางซ้ายเนี่ยนะฮะ
อืม
แล้วก็มันยังจะมีโอกาสสร้าง ที่เราเขาใช้คำว่าอุตสาหกรรมหน้าท่านะฮะเข้าไปตรงนี้ประกอบได้ด้วยเลยนั้นมองในแง่นี้เนี่ยโครงการแบบนี้เนี่ยนะฮะมัน
อืม อืม
ไปได้แน่นอนแล้ว
อืม
มันทำให้ไทยเนี่ย จะอยู่ในฐานะที่จะใช้ ที่ตั้งในภูมิศาสตร์เนี่ยนะฮะ
อืม
มาเป็นประโยชน์แล้วถามว่าถ้าเราไม่ใช้ตรงนี้เนี่ยเรามีความเก่งอย่างอื่นเนี่ยที่เราฝึกเด็กของเรา
อืม
ฝึกเด็กของเราให้ทำ iPhone ก็เปล่าฝึกเด็กของเราให้คิด
อืม
พัฒนา Google ก็ทำไม่ได้
อืม
ตรงนี้เนี่ยนะฮะอย่างน้อยเนี่ยเราอาศัยความที่เราเป็นสี่แยกเหมือนกับตึกแถวที่อยู่ตรงสี่แยกเนี่ยนะฮะแล้วก็เปิดค้าขายเนี่ยนะฮะแล้วค่อยๆเชื่อมไปเชื่อมมาเนี่ยผมว่าไปเรื่อยๆระยะยาวเนี่ยมันจะ
อืม อืม
ทำให้การทำธุรกิจในไทยเนี่ยนะฮะไม่ใช่เฉพาะภาคใต้นะแต่ว่าทั้งประเทศเลยเนี่ยนะฮะมันจะมีความก้าวหน้าแล้วแตกเรียกว่าแตกลายเนี่ยออกมาเป็นหลายๆอย่างได้มากมาย
ครับ แต่นี่คือฝั่งระนองแล้วอย่างนี้ชุมพร ก็ หมดโอกาสสิครับ
ไม่ฮะผมว่าชุมพรเนี่ยถ้ามันมาก็ให้มันมาตามครรลองคือพูดง่ายๆผมคิดว่าจุดที่มันคุ้มทุนชัดเจนเลยคือฝั่งระนอง
อืม ฝั่งระนองครับ
นะ ซึ่งตอนนี้ระนองเนี่ยมันจะไป จีนได้มันก็ต้องทำรถไฟผ่านชุมพรใช่ไหมฮะแต่นี่ไอตอนผ่านชุมพรเนี่ยนะฮะ
อืม ครับอ๋อ
ไอตรงนั้นเนี่ยนะฮะมันจะมีท่าเรือขึ้นมาอีกเล็กๆถ้ามันไอตัวธุรกิจน้อย เราจะไป pick up อะไรเพิ่มเติมตรงนั้นเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ได้อยู่สมมติถ้าเกิดกัมพูชานะฮะเกิดมีสินค้าอะไรเข้าท่าแล้ว
อืม
ต้องการเอาตู้เข้ามาเสริมตรงชุมพรเขาก็ข้ามอ่าวไทยมานิดเดียวเองใช่ไหมฮะแล้วก็มาถึงปุ๊บพอรถไฟไปถึงชุมพรจากระนองไปถึงชุมพรก็โหลดเข้าไปเพิ่มเติมแล้วก็วิ่งขึ้นไปได้เลยหรือของที่จีนจะส่งเข้าไปส่งลงมาสมมติว่าจะส่งไปกัมพูชา
อืม อืมอืม อืม อืม
ก็มีได้สองทางคือลงมาที่นั่นก็ได้นะทางบกแล้วไปที่แหลมฉบัง หรือจะต่อไปเนี่ยถ้ามันมีเส้นทางรถไฟเข้าทางกัมพูชาก็ได้หรือไม่ก็ลงมาระนองเนี่ยฮะแล้ว ก็ล่องเรือแล้วเรือเนี่ยไปกัมพูชาเนี่ยสามารถไปอ้อมได้ไกล
อืม
นะมันจะคล่องตัวคือให้ชุมพรนี่มันเกิดตามครรลอง
อืม
ตามเวลานะฮะตาม ปริมาณธุรกิจเนี่ยที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ
เป็น ให้อุปสงค์เป็นตัวนำเป็น demand เป็นตัวนำอืมอืมครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ยังไม่เป็นแบบนั้นใช่ไหมครับที่ไป pitch กันอยู่เนี่ยฮะอาจารย์
คือตอนนี้ถ้าที่ pitch เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเป็นการ pitch vision ที่แคบไปนิดนึง
อืม
ถ้าหากว่า ทางคนที่ไป pitch เนี่ยนะฮะ
ครับ
เหมือนกับว่า ฉายภาพให้มันเห็นใหญ่ขึ้นนะฮะ
อ่ะอ่ะ
เรามองเลยว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยยังไงก็คุ้มแน่นอนสำหรับคนที่มานะฮะในเชิงธุรกิจเนี่ยคุ้มแน่นอน
อืม
นะฮะไอ้ตรงนี้ผมว่ามันจะทำให้การขายโปรเจกต์นี่มันง่ายขึ้น
ครับมีอะไรเป็นความเสี่ยงของสิ่งที่อาจารย์นำเสนอบ้างไหมครับเพราะว่าอาจารย์พูดถึงจีนฝั่งตะวันตกแต่ แล้วเขามีกำลังซื้อหรือมี potential ในการที่จะเติบโตเท่ากับทางฝั่งตะวันออกไหมครับ
คืออาการแรกเลยเนี่ยเวลานี้นโยบายรัฐบาลจีนชัดเจนว่าเขาต้องการที่จะผลักดันจีนฝั่งตะวันตกเนี่ยนะฮะให้เป็น ศูนย์ในการติดต่อในการส่งขนส่งเพราะอะไร เขาก็กังวลในเรื่องของ ช่องแคบมาลากา
อืม
ถ้าเกิดช่องแคบมาลากา มีการถูกปิดกั้นเนี่ยนะฮะอย่างน้อยเนี่ยการขนส่งทางรถไฟ นะฮะไปทางยุโรปเนี่ยนะฮะไปทางบางประเทศเนี่ยมันก็ยังไปได้อยู่
อืม
จะสังเกตเนี่ยสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยมันทำให้เกิดประโยชน์กับจีนประการหนึ่งก็คือว่ารัสเซียเวลานี้ก็เร่งในการที่จะทำท่อนะฮะที่จะส่งน้ำมันและก็ส่งก๊าซเนี่ยนะฮะเข้ามาที่จีน
อืม
อันนี้จีนจะเป็นครั้งแรกที่มีความมั่นคงในด้านพลังงานที่ไม่ต้องส่งผ่านไอ้ช่องแคบมาลากาเนี่ยระดับหนึ่ง
อืมอืม
ตรงนี้ เวลานี้ผมคิดว่าจีนกำลังมองเนี่ยนะฮะในการที่จะต้องพัฒนาจีนตะวันตกเนี่ยให้มันก้าวหน้าขึ้นให้มันมีความร่ำรวยมากขึ้นต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะกว่าที่มันจะใหญ่โตเนี่ยเท่าแต่ว่าเวลาเนี้ยการพัฒนาทางฝั่งตะวันออกเนี่ยมันก็จะค่อยๆลามเข้าไปข้างในเนี่ยนะเป็นชั้นเป็นชั้นเนี่ยนะช่วยด้วยพอเข้าไปข้างในแล้วเนี่ยลักษณะของการขนส่งภายในจีนเองโดยระบบรางนี่โอ้โห
อืม อืม อืม
สมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราแค่เจาะเข้าไปได้ถึงคุนหมิงนะฮะมันกระจายไปทั่วเลย
อืมอืมครับ แล้วความเสี่ยงของ บ้านเราเองนะครับอาจารย์คือโครงการนี้ก็พูดกันมาหลายรัฐบาลแล้วถูกไหมครับ Land Bridge เนี่ยไม่ใช่เพิ่งมาเริ่มพูดในรัฐบาลนี้เนี่ยอาจารย์มองปัจจัยภายในประเทศที่จะกระทบกับโครงการนี้ยังไงบ้างครับ
ผมว่าความเสี่ยงใน บ้านเราที่สูงสุดเลยเนี่ยนะฮะประการแรกเลยคือความเสี่ยง โดยคนไม่เข้าใจ
อืม
แล้วก็ไปมองไอ้ข้อศึกษาที่มันไปเน้นภาพเล็กอะนะภาพแคบเนี่ยนะแล้วก็บอกอันนี้ไม่คุ้มละนะครับ
อืม
ความเสี่ยงอันที่สองเนี่ยคือ ถ้าเกิดเราใช้วิธีเปิดประมูลแล้วก็ให้เขาเหมาไปเลยนะ
อืม
สมมุติคนที่เหมาเนี่ยจะประเทศใดก็ตามเนี่ยนะ ปรากฏว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาบริหารไอ้ตัวท่าเรือที่เป็นท่าเรือควรจะเป็นท่าเรือพาณิชย์อยู่ดีๆเอาเรือรบมาจอด
อ่า
อย่างเงี้ยเราจะต้องมีขบวนการมาตรการที่จะป้องกันอย่างไรหรืออาจจะเปิดประมูลโดยที่บอกว่าเฉพาะในส่วนของ port เนี่ยเราต้องมีสิทธิ์ที่เราจะมีวีโต้หรือจะมีสิทธิ์ในการร่วมในการบริหารอะไรสักอย่างหรือไม่อีกทางก็คือว่าในเมื่อออกแนวนี้แล้วเนี่ยมันสามารถทำโครงการได้เป็นขั้นขั้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นขั้นแรกเราก็ทำด้วยตัวเอง
อืม อืม
ทำไอ้ท่าเรือระนองไปก่อนอะไรทำนองนี้นะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอมันดีขึ้นก็ค่อยขยาย
อืม อืม
ความเสี่ยงอีกประการหนึ่งเนี่ยคือความเสี่ยงของคนท้องถิ่นที่เขาต้องคือนี่ยังไงก็ต้องยอมรับว่ามันจะมีผลกระทบ
อืม
ต่อสิ่งแวดล้อม
อืม
ระดับหนึ่ง
อืม อืม
ทำยังไงเนี่ยนะฮะเราจะจำกัดขอบเขตเนี่ยไม่ให้มันกระทบกว้างขวางเกินไป
ครับ
สองเนี่ยผลกระทบอันนั้นเนี่ย เราดูแล เรียกว่าชดเชยนะฮะให้กับคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยแล้วก็เอื้ออำนวยให้เขาสามารถที่จะปรับตัวนะฮะเพื่อที่จะ เรียกว่าอยู่ได้เนี่ยกับผลกระทบอันนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงของเรา
กับจะทำยังไงให้ผลประโยชน์หรือว่าคุณค่าทางเศรษฐกิจมันตกอยู่ในมือของคนไทยอะครับเพราะว่าตอนนี้จีนเองขนาดยังไม่มีท่าเรืออะไรแบบนี้เนี่ยแล้วที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยแล้วเอาของคนของเขามาหมดเลยเนี่ยก็ทำลายอุตสาหกรรมหรือเศรษฐกิจของเราไปเยอะแล้วเหมือนกันนะครับอาจารย์
ผมคิดว่าอย่างนี้คือตรงนี้มันเป็นโครงการเนี่ยที่ไอตัว backbone มันเนี่ยคือระบบขนส่ง ระบบขนส่งเนี่ย มันจะเกิดประโยชน์ให้กับคนในระหว่างทางเนี่ยนะฮะมันต้องมีองค์ประกอบของกิจกรรมเรียกว่าสนับสนุน นะฮะ วิธีที่จะทำให้มันเกิดกิจกรรมสนับสนุนก็คือว่ามันต้อง ผสมผสานนะอย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างเมื่อกี้ที่เราพูดถึงว่ากระบวนการในการที่จะเอาไอ้วัตถุดิบแร่ธาตุแปรรูปแล้วก็ add value นะเพิ่มมูลค่าถ้าเราสามารถจะทำอย่างนั้นได้ถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะนำไปสู่การคิดที่ว่าถ้าอย่างนั้นตั้งโรงงานที่นี่นะฮะ
อืมอืม
นะแล้วก็ใช้วัตถุดิบที่ออกมาเนี่ยนะครับติดจากนี่แล้วก็ add value เนี่ยนะฮะโดยเอาชิ้นส่วนจากที่อื่นเนี่ยลงมาเนี่ยก็อาจ จะมีความเป็นไปได้นะ
อืม
ส่วนที่ สำคัญอีกก็คือ ในส่วนของความรู้ความชำนาญ ที่คนในท้องถิ่นจะพัฒนาแล้วก็จะต้องดำเนินการเพื่อจะรองรับพวกนี้มันก็จะเป็นการยกระดับความรู้และทักษะของคนงานและบุคคลที่เกี่ยวข้องระดับหนึ่ง วิธีเดียวนี่นะฮะที่เราจะไม่ให้เราออกมาแล้วเนี่ยกลายเป็นเหมือนกับแค่เขาวิ่งผ่านเนี่ย
อืม
ก็คือเราต้องทำให้กระบวนการนั้นเนี่ยนะฮะมันเกิด กิจกรรมนะที่โหนด
อืม
ผมยกตัวอย่าง จุดที่น่าจะสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่า ในระยะยาวเนี่ยอเมริกากับจีนเนี่ยลักษณะของการค้ามันจะแตกออกเป็นสองค่ายใหญ่
ครับ
และไอการแตกกันนี้มันไปอีกนานเลยนะ พอแตกอย่างนี้แล้วเนี่ยลักษณะของการค้าส่วนหนึ่งมันจะต้องไหลไปที่อินเดียโดยเฉพาะยิ่งการอุตสาหกรรมนะฮะ
อืม ครับ
ทีนี้ ไปทันทีเลยเนี่ยมันหลายๆอันเนี่ย iPhone อาจจะไปได้แต่หลายๆสินค้าเนี่ยไปเนี่ยนะฮะมันยังมีต้องมีชิ้นส่วน คือสินค้าบางอย่างชิ้นส่วนอาจจะ200 300ชิ้น เล็กๆน้อยๆที่จะต้องติดตามไป ทีนี้กระบวนการในการที่จะกระตุ้นเนี่ยนะฮะให้มีการ สร้างโรงงานในอินเดีย แล้วมีการเชื่อมซึ่งจีนกับอินเดียเขาไม่ค่อยถูกกันนะแล้วก็คนที่ไปตั้งโรงงานในอินเดียเนี่ยนะฮะถ้าไม่ชำนาญจริงก็เรียกว่าลักษณะเป็นการปราบเซียน
อืม
แต่ว่าไทยเนี่ย มีพ่อค้าทั้งอินเดียและทั้งจีนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะผมว่าเป็นไปได้ที่เราจะเป็นตัวเชื่อมนะแล้วก็ทำให้การถ่ายเทอุตสาหกรรมเนี่ยจากประเทศจีนซึ่งเวลานี้ประชากรมีแต่ลดเพราะการ
อืม
เขาเรียกอะไรนโยบายลูกคนเดียว
อืม
ไปสู่อินเดียซึ่งประชากรเวลานี้ยังเพิ่มขึ้นอยู่มากเลย
ครับ
เนี่ยกระบวนการที่จะทำยังไงให้เขามีการจับมือโดยไม่จำเป็นต้องจับมือโดยตรงเพราะ
อืม
ทะเลาะกันเนี่ยนะฮะตามเส้นชายแดนตลอดเลยเนี่ยแต่มาจับมือผ่านนักธุรกิจในไทยเนี่ยผมว่าอันนี้ก็เป็นไปได้อีกทาง
เออ <laughs> นักธุรกิจไทยเชื้อสายจีนและอินเดียซึ่งก็มีอยู่เยอะ <laughs> ในเมืองไทยนะครับอาจารย์
นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ ครับครับ
ขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับก็เป็นมุมมองและข้อมูลที่น่าสนใจนะครับสำหรับในการที่จะไปพิชเรื่องของ Land Bridge ในเวทีโลกเพื่อดึงดูดการลงทุนเข้ามาสู่โครงการนี้นะครับ นั่นคือมุมมองของอาจารย์ธีระชัย ภูวนาถนรานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังผมวารินทร์ สัจเดวและทีมงานลาไปพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับ